ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นคำคำวิพากษ์วิจารณ์กันฮือฮาฮือฮากันมาอยู่ระยะหนึ่งแล้วในระบบความคิดแบบนี้ก็มีกระจายกันออกไปพอสมควร บอกว่าการต่อสู้ต้องเสียสละอย่าถามว่าได้โน่นได้นี่จะทำให้เกิดการเห็นแก่ตัวนะและจะทำให้ ไม่กล้าต่อสู้เขาว่าอย่างนั้นถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่ประเด็นก็คือว่ามัน มันมันผิดตรงที่ ผิดต่อความเป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงของมนุษย์ นะครับ ความเป็นจริงของสัตว์สิ่งมีชีวิต หรือการเคลื่อนตัวของแรงอะไรต่างๆที่เคลื่อนตัวไปปะทะกันของสิ่งไม่มีชีวิต ก็ตามเนี่ย มันมีคุณสมบัติเฉพาะว่าการเคลื่อนตัวของเขาเนี่ยเขาเคลื่อนตัวไปไปสู่อะไรมุ่งสู่อะไรเขาจะไปทางไหนตามคุณสมบัติของเขาน้ำเนี่ยไหลออกมาจากที่สูงก็มุ่งสู่ทะเลเนี่ยไหลสู่ที่ต่ำหรือว่า ไปตามแรงโน้มถ่วงไหลลงสู่ที่ต่ำนะครับแต่ถ้าเจอแดดร้อนๆนะครับน้ำก็ระเหยเป็นไอลอยขึ้นสู่ที่สูงนะครับเป็นไอน้ำเห็นไหมครับขนาดสิ่งที่ไม่มีชีวิตมันยังมีจุดหมายปลายทางของมันที่มันตามคุณสมบัติของมันที่มันจะไป โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ย นะครับ ไฟไหม้ป่านกมันก็หวงรังนะครับก็มีจุดมุ่งหมายในการหวงรังนะครับ มนุษย์นะครับไป นับถือศาสนาก็ตามก็มุ่งสู่ตัวเราเองว่าเราจะพ้นทุกข์อย่างไร เวลาเขาอธิษฐานกันเวลาเขาอธิษฐานกันในในการนับถือศาสนาแต่ละศาสนาเขาก็จะอธิษฐานว่าตัวเขาเองเนี่ย นะครับจะได้อะไรได้เห็นอะไรหรืออธิษฐานให้คนอื่น ก็เป็นการอธิษฐานมีความประสงค์ที่จะให้คนอื่นนะครับขอให้คนอื่นปลอดภัยอะไรต่างๆเหมือนแต่มีวัตถุประสงค์ทั้งสิ้นอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับเพราะงั้นในการที่ประชาชนต่อสู้นะครับ จะได้อะไรเนี่ยต้องเป็นข้อที่หนึ่งเลยครับสู้แล้วได้อะไรเพราะว่าอะไรคนจะสู้เนี่ยคนจะสู้ก็เพราะว่าในที่เขาดำรงอยู่เนี่ยเขาเสียไง เขาต้องรู้ว่าเสียแล้วเขาไม่มีความสุขถ้าเขาสุขแล้วเขาก็ไม่สู้หรอก เฮ้ยฉันก็ได้ฉันไม่ได้เดือดร้อนฉันจะสู้ทำไมฉันสุขอยู่แล้วนี่ นะครับแต่บางคนเนี่ยนะโอ้โห ทนไม่ได้ต้องออกไปสู้เพราะอะไรเพราะว่าในใจเขามีคุณธรรมสูงเขามองเห็นคนถูกรังแกไม่ได้ นั่นแสดงว่าเขาถ้าเขาไม่สู้เนี่ยเขาเสียคุณธรรม เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อคนอื่นถูกรังแก นะครับเขาต้องการเนี่ยเขาต้องการเนี่ยแค่ต้องการเป็นนามธรรมเฉยๆต้องการให้ผู้อื่นได้ได้สัมปทานน้ำมันคืนให้คนไทยมีรัฐสวัสดิการ ให้คนไทยพ้นจากการกดขี่ขูดรีดถูกดูถูกเหยียดหยามต้องการพ้น เพราะฉะนั้นนี่คนเขามีความปรารถนาตัวเขาปรารถนาเพราะงั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ทั้งนั้นบอกว่าให้ต่อสู้อย่าไปคาดหวังอะไรเลยเนี่ยเป็นสิ่งเป็นคำพูดที่ไม่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับเป็นคำพูดที่ ที่ที่มันไม่จริงมันโกหกอ่ะนะครับมันมันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นข้อแรกว่าสู้แล้วได้อะไร ต้องสู้แล้วก็ต้องบอกว่าได้อะไร แล้วทุกคนด้วยนะครับเราต่อสู้เพื่อให้ประชาชนอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันก็คือเขาปรารถนาไม่ให้ตีกันอะไรก็ว่ากันไป นั่นคือคำพูดแต่ทีนี้ถ้าเราดูลึกด้วยสายตาปัญญาแล้วก็คือว่าคนเขาต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนี่เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามนุษย์สิ่งมีชีวิตไงฮะที่ผมมาพูดว่าเรื่องสิ่งมีชีวิตละสิ่งมีชีวิตเนี่ยสิ่งมีชีวิตต้องการการมีชีวิตเนี่ย ปัจจัยการมีชีวิตก็คืออาหาร ที่อยู่ เครื่องนุ่งห่มอะไรก็ว่าไปไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยเนี่ยสัตว์ก็มีต้องการเพราะฉะนั้นแล้วนี่ความต้องการพื้นฐานที่สุดของทุกชีวิตก็คือต้องการมีชีวิต และต้องการคุณภาพชีวิตต้องการมีชีวิตรอดและดีขึ้น แล้วก็มีความต้องการสูงขึ้นมาเรื่อยๆก็คือว่าต้องการได้ ผลงานของตัวเองต้องการชื่อเสียง ต้องการคุณธรรมโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะเป็นความต้องการที่ลึกซึ้งละเอียดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับของมนุษย์มนุษย์เราเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ มีเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่ว่ามีวัตถุประสงค์มีความต้องการพื้นฐานคือการดำรงชีพคือคือเศรษฐกิจนี่แหละ เพราะว่าคนที่เขาปกครองเราเขาก็ไม่ได้ปกครองฟรีนะครับเขาเอาภาษีของเราไปอยู่ไปกินนะครับเขาไม่ได้ทำงานนะครับเป็นพันๆปีมาแล้วเขาไม่ได้ทำงาน นะครับคนไม่ได้ทำงานจะมีกินมีปัจจัยสี่อ่ะเออนะครับแล้วคุณจะเอาตัวรอดแต่ชนชั้นคุณหรือว่าพวกคุณครอบครัวคุณได้อย่างไร คุณไม่ได้ทำงานอะไรเลยนี่ทำอะไรตอบแทนกลับมาบ้างล่ะเพราะคนอื่นเขาต้องทำงานเพราะว่าไม่ทำงานแล้วมันจะมีปัจจัยสี่ได้อย่างไรอาหารมันจะลอยมาได้อย่างไร นะครับมันมันมาไม่ได้หมูไก่ข้าว เหล็กน้ำมันปิโตรเลียมมันขึ้นมาเองไม่ได้สะพานมันขึ้นมาเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุปัจจัยมันได้มาจาก การผลิต นะครับและการผลิตมันไม่ได้ผลิตเล่นๆหัวหัวอยู่ๆก็มีอ่ามีจิ้งจกตุ๊กแกไปผลิตให้เมื่อไหร่เรามันมนุษย์นี่แหละผลิตและการผลิตก็คือต้องมีวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์คืออยู่ดีกินดีจึงไปผลิต ไม่ใช่ว่าเออผลิตข้าวมาชาวนาไม่กินข้าวฉันผลิตข้าวเพื่อที่จะให้พวกคุณเอาไปกินอย่างนี้เหรอ เขาผลิตข้าวเพื่อเขาจะได้กินข้าวข้าวที่เหลือส่วนเกินเพื่อที่จะไปแปลเป็นเสื้อผ้าข้าวที่เป็นส่วนเกินเอาไปขายก็ให้ลูกได้เรียนหนังสือ ขายข้าวได้มากก็ไปซื้อรถปิกอัพสักคันนึง เสียค่าน้ำค่าไฟ มีเงินเติมน้ำมันให้ลูกได้ไปเรียนหนังสือเห็นไหมครับเขาผลิตข้าวอย่างเดียวเขามีวัตถุประสงค์ตั้งหลายอย่างเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาผลิตข้าวเนี่ยเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวนะ เพราะว่าเขาผลิตข้าวเองกินเองเนี่ยเขาผลิตแค่ปีนึงเนี่ยคนหนึ่งกินข้าวเนี่ยปีนึงข้าวสารก็ น่าจะไม่เกินสองกระสอบนะหรือว่ายี่สิบถังเนี่ยความจริงก็คือสิบห้าถังเนี่ยมีคนเขาเฉลี่ยมาแล้วคนหนึ่งกินข้าวนี้ถือว่ามากเลยนะสิบห้าถังเนี่ยนะครับปกติก็คือว่า กินข้าวไม่มาก คนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เขาผลิตเป็นกุนเกวียนน่ะเยอะแยะไปหมดแสดงว่าเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอก คือเขาผลิตแล้วเขายังเผื่อคนอื่นด้วยคือมีวัตถุประสงค์ว่าตัวเองต้องรอดแล้วก็ ที่เหลือคนอื่นก็ได้ไปด้วยนะครับเพราะการรอดของเขาเขาแลกเปลี่ยนเอา นะเขาไม่ได้เอาเปรียบละเพราะงั้นไอ้คนไม่ผลิตไม่สร้างไม่ทำนะเขาเรียกว่าไอ้คนนั้นเป็นกาฝากสังคมเกาะกินสังคมเป็นคนที่เรียกว่า เรียกว่าไม่มีความจำเป็นอยู่ในในสังคมมนุษย์นะครับไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นเลยเพราะว่า อ่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินหรือดำรงอยู่ร่วมกันไม่ได้มีคุณไม่ผลิตคุณก็ต้องปกป้องทำหน้าที่อื่นที่เกื้อกูลกันนะครับเกื้อกูลคือย้อนกลับมาการผลิตนะครับต้องรับใช้ผู้ผลิตเพราะผู้ผลิตจะเป็นเป็นแหล่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นที่ว่า สู้แล้วได้อะไรเนี่ยต้องเป็นคำถามแรกเพราะฉะนั้นประชาชนคนเสื้อแดงต้องถามก่อนเลยสู้แล้วได้อะไรแล้วได้ทางเศรษฐกิจด้วยครับบางคนก็บอกว่าได้เปลี่ยนระบอบนะครับได้ประชาธิปไตยได้การเมืองการปกครองได้ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเอาไปทำอะไรก็จะได้ไปไปโต้เถียงกันไงว่าที่ดินอันนี้จะเป็นของใครมันจะได้โต้เถียงกันยังไงว่าฉันจะทำมาหากินได้ค่าแรงเท่าไหร่อะไรทำนองนี้คือเขาคิดว่า เขาสมมุติว่าถ้าได้ประชาธิปไตยแล้วความมั่งคั่งจะไหลมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยหมายถึงว่าต้องมีที่ประชุมเนี่ยมันก็ต้องคุยกันบอกว่าได้ที่ประชุมสภาหมู่บ้านหรือเปล่า หรือว่าได้ที่ประชุมให้พวกคุณไปประชุมและแบ่งเงินของฉันเหมือนเดิม นะครับกรรมกรหลายคนที่เขาไม่ต่อสู้เขาบอกสู้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีสภากรรมกรไม่มีสภาหมู่บ้านสู้ไปฉันก็ เข้าเข้าห้องประชุมเขาก็ไม่ให้เข้าอ่ะ ไปเขย่ารั้วเขาก็เอาหมามาไล่กัดอ่ะเอาแอร์แลมายิงใส่หูแตกเลยนะครับไปเขย่ารั้วเขาเอาตำรวจเอาอะไรมาเอาทหารมาไล่ทุบไล่ตี เพราะฉะนั้นเวลาจะต่อรองแต่ละทีแต่ละทีเดือดร้อนทีปีหนึ่งเดือดร้อนตั้งสิบสิบเรื่องต่อรองได้เรื่องนึงเสร็จแล้วเขาก็ไม่ให้เขามาทุบมาตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนั่นแสดงว่าประชาชนไม่มีประชาธิปไตยของประชาชนถ้าเปลี่ยนระบอบก็ต้องเปลี่ยนระบอบจากประชาธิปไตยของชนชั้นอื่นให้เป็นประชาธิปไตยของชนชั้นประชาชนซึ่งมันคนละรูปแบบประชาธิปไตยของประชาชนคือประชาชนต้องเข้าสภาได้อย่างสง่างามนะครับแล้วก็มีกำหนดเดือนนึงเข้าสภาเลยเพราะคุณเนี่ย สภาเป็นของคุณไม่ต้องเลือกแต่คุณต้องเข้าสภาไปอภิปรายในหมู่บ้านในชุมชนของคุณคุณไปอภิปรายได้เลยและผลการอภิปรายผลการลงมติ มีอำนาจในการที่ตัดสินใจตามนั้นได้นะครับอันนี้แสดงว่าเป็นประชาธิปไตยประชาชน ประชาชนจึงจะไปต่อรองเอาเศรษฐกิจได้เอาบ่อน้ำมันได้นะครับเอาธนาคารกรรมกรได้นะเอา ที่ดินนะป่าไม้นะสิ่งไหนไม่ดีทำไม เขาให้สัมปทานโดยที่ไม่ฟังประชาชนนะครับก็คือเอาทรัพย์สมบัติมาอยู่ในสภาประชาชนซะในสภาหมู่บ้านซะนะทรัพยากรอันไหนที่ดินอันไหนที่เป็นของส่วนรวมอยู่ในหมู่บ้านก็สภาหมู่บ้านดูแลซะ เงินภาษีที่เกี่ยวกับหมู่บ้านนะจะห้าล้านสิบล้านหรือว่าเงินบ่อน้ำมันแบ่งให้ปีละยี่สิบล้านบาท หรือว่าเงินประเดิมถ้าหากว่าไปเอาเงินของทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐเนี่ยที่ไปคดโกงประชาชนมาเป็นร้อยๆปีคืนมาได้ประชาชนก็จะได้เงินประเดิมเงินเริ่มต้นเนี่ยห้าล้านสิบล้านบาทในสภาหมู่บ้านเขาก็ไปพิจารณาตรงนี้นี่คือว่าสภาประชาธิปไตยทางตรงครบทั้งการเมืองนะครับเศรษฐกิจ และก็สังคมคือมีอำนาจเต็มไม่ต้อง ไม่ต้องไปเกาะรั้วไม่ต้องไปหาตัวแทนช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยผู้ใหญ่บ้านช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยฉันเดือดร้อนนะ เพราะงั้นเลยคือคุณมีอะไรคุณเข้าสภาพอเดือนหนึ่งสองเดือนก็ตามเปิดประชุมสภาคุณไปอภิปรายกัน ในปัญหาของพวกคุณเพราะคุณมีอำนาจเต็มในสภาหมู่บ้านแล้วถ้าคุณตัดสินใจปุ๊บนะครับ ข้าราชการในหมู่บ้านในอบตนะครับก็จะนำไปปฏิบัติตามนโยบายที่ประชาชนมีเงินให้มีอำนาจตัดสินใจให้เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยมันจึงครบสามมิติ การเมืองเศรษฐกิจและก็สังคม สู้แล้วรวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นได้ดูแลทรัพย์สินเปลี่ยนระบอบกรรมสิทธิ์เปลี่ยนการถือครอง ท่านบอกว่าเปลี่ยนแค่ ประชาธิปไตยได้หย่อนบัตรนะถ้าอธิบายแค่นี้เนี่ยถูกเขาหลอกครับถูกเขาหลอกคือ สู้ไปแล้วคุณจะได้หย่อนบัตร ตรงนี้ถูกเขาหลอกเพราะว่าพอสู้ไปแล้วเนี่ยการหย่อนบัตรหรือว่าคนที่จะมาให้ท่านหย่อนบัตรไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นประชาชนนะครับ อำนาจเป็นของประชาชนจะไปหย่อนบัตรทำไมล่ะแต่ไม่ใช่ว่าไปตัดผู้แทนนะผู้แทนก็มี แต่ว่าประชาชนต้องเลือกผ่านจากสภาหมู่บ้านพอประชาชนเลือกเสร็จแล้วคุณค่อยไปทำหน้าที่เป็นผู้แทน นะครับไม่ใช่คุณมาหาเสียงนโยบายสามสี่อย่างประชาชนชอบเลือกคุณเข้าไปแต่คุณไปเอานโยบายที่ไม่ได้หาเสียงมาอีกร้อยอย่างพันอย่างนะยี่สิบกระทรวงก็กระทรวงละห้าสิบนโยบายก็คุณก็ไปเป็นพันนโยบายแล้วประชาชนไม่รู้เรื่องในพันนโยบายนั้น นะครับแต่ประชาชนจะรู้เรื่องแค่สามสี่เรื่องเพราะงั้นประชาชนก็จะเสียเปรียบตลอดถ้าประชาชนมีประชาธิปไตยทางตรงวัดได้แบบนี้ได้ประชาธิปไตยทางตรงนะอ่าแล้วก็ได้ทรัพย์สมบัติเป็นของส่วนรวมนะระบอบกรรมสิทธิ์เปลี่ยนมือนะนะครับไอ้คนถือครองและการแบ่งปันจากให้ประชาชนตัดสินใจในการแบ่งปันจะเอาปิโตรเคมีไปให้มันทำเม็ดพลาสติกหรือไม่ประชาชนตัดสินใจเพราะเป็นทรัพย์สมบัติร่วมของประชาชนจะไปให้หน่วยราชการไม่เอาแล้วนะครับไปให้ตัวแทนแล้วมันมันก็จะคุกกินหมดเหมาเข่งนี่นะครับหย่อนบัตรทีเดียวเหมาเข่งไปสี่ปีเหมาทั้งอำนาจ เหมาทั้งเงินบ้าแล้วเพราะงั้นประชาชนต้องพูดว่าผลประโยชน์ประชาชนต้องมาก่อนนะครับเพราะพวกเขาก็คือมุ่งไปที่ผลประโยชน์เขาไม่ได้สละนี่คุณไม่ได้ทำมาอะไรแล้วคุณแล้วคุณมีอะไรมาคืนประชาชนที่คุณมาเล่นการเมืองตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นผลประโยชน์ของพวกคุณทั้งนั้น ก็เพราะอะไรเพราะคุณเอาผลประโยชน์ของคุณมาก่อนสู้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับก็คือเอาผลประโยชน์ของของพวกคุณมาก่อนทั้งสิ้นแต่ถ้าบอกว่าเอาผลประโยชน์ประชาชนมาก่อนก็ถามว่าประชาชนมีปัญหาไหมถ้ามีก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้นะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนตั้งแต่ล่างสู่บนบุคลากรของเขาที่เขากระทืบประชาชนเป็นบุคลากรระดับล่างประชาชนเชิญเผชิญหน้ากับบุคลากรกดขี่ขูดรีดตั้งแต่ระดับล่างคุณจะกำจัดขึ้นมาเป็นลำดับไหมหรืออะไรเงี้ยประชาชนเขาจึงจะเข้าใจว่าอ๋อวิธีการต่อสู้ก็ไม่ยากนี่นะถ้าเข้าใจร่วมกันอะไรทำนองเพราะฉะนั้นประชาชนจึงจะต้องรู้ว่าสู้แล้ว ได้ ปกครองหมู่บ้านได้ทรัพย์สมบัติส่วนรวมของหมู่บ้านและได้ในการที่จะดูแลชีวิตของตนเองมั่งคั่งร่วมอย่างแน่นอนประชาชนก็จึงจะต่อสู้อย่างมีพลังนะครับตอบยาวหน่อยนะครับคุณสุวิทย์ครับแค่นี้ครับเชิญครับ
ครับก็ทำให้เรามองเห็นนะครับว่า เวลาเขาถามว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเขาต่อเขาเวลาเขาบอกว่าคนเสื้อแดงต่อสู้สู้ด้วยความเสียสละ นะไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นสู้ด้วยอุดมการณ์ แต่ท่านครับพอเวลาดูแกนนำนะฮะ พอเวลาไปเป็นรัฐบาลนะฮะ มีแกนนำนำคนไหนไหมฮะบอกว่าผมไม่เอาตำแหน่งนะ วิ่งกันเอาจนจะเป็นจะตายนะฮะ ไอ้ไอ้อย่างคุณจตุพรเนี่ยที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ใช่เพราะอยากไม่ไม่ไม่อยากจะเป็นนะ แต่มันไม่มีช่องเข้าให้ไอ้เขาไม่เอาว่าง่ายเถอะ <laughs> เขาไม่เอาก็เลยไม่ได้เป็น นะ แต่พอประชาชนถามว่าสู้แล้วประชาชนได้อะไร ไม่ให้ประชาชนพูด นะแต่พอตัวเองแบบวิ่งก่อนเพื่อนนะฮะ ทุกแกนนำทุกคนนะได้เป็นอะไรฮะที่ปรึกษาเลขารัฐมนตรีทุกคนไม่ใช่เหรอครับ นะฮะนะครับทุกคนก็ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นะ ไปดูสิครับหลังจากม็อบเลิกแล้วแกนนำคนไหนเงินเงินเยอะขึ้นทั้งนั้นเนี่ยเป็นแกนนำเสื้อแดงเฉยๆมีมาจากไหนครับเป็นร้อยสองร้อยล้าน แต่ในขณะที่ประชาชนเสียฮะ ข้าวต้องเอาไปมาด้วยมาชุมนุมหลายวันนะเอาข้าว บางคนเงินไม่พอครับกลับไปบ้านไปขายควายขายวัวมาสู้ต่อ นะ เสียเงินเสียหมดเนื้อหมดตัวเสียชีวิตอีกครับ ทุกวันนี้ก็ยังเสียนะก็ยังถูกตามล่าตามล้าง เห็นแกนนำคนไหนถูกฆ่าไหมฮะ โอ้โหแกนนำถูกล่าถูกล้าง ทุกวันนี้เขาก็อยู่สุขสบายนะ นี่เห็นว่ารอเป็นตำแหน่งอะไรฮะเลขาไอสภาปฏิรูปอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ทีนี้ เรามาพูดถึง ทุนนิยมนะฮะ หลายคนบอกว่า ต้องทุนโลกาภิวัตน์ เป็นความขัดแย้งระหว่างทุนโลกาภิวัตน์ทุนใหม่กับทุนเก่าขัดแย้งกัน ซึ่งโหยหากันเหลือเกินทุนโลกา